ตามที่รัฐบาลมีนโยบายเพิ่มปริมาณผู้เรียนสายอาชีพให้มีสัดส่วนเพิ่มมากขึ้นให้มีคุณภาพและมาตรฐานสอดคล้องกับความต้องการของกำลังคนของประเทศซึ่งเป็นภารกิจสำคัญของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาคือการผลิตกำลังคนที่มีคุณภาพมีทักษะฝีมือมีสมรรถนะในการทำงานตรงความต้องการของสถานประกอบการเพื่อสร้างความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศโดยผ่านกลไกการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีหนึ่งในยุทธศาสตร์สำคัญของการจัดการระบบทวิภาคีคือการพัฒนาระบบฐานข้อมูลการจัดการเรียนการสอนระบบทวิภาคีเพื่อเชื่อมโยงไปสู่การนำข้อมูลมาพัฒนาการจัดการเรียนการสอนระบบทวิภาคีร่วมกับการจัดระบบความต้องการของสถานประกอบการการวิเคราะห์ข้อมูลข้อมูลด้านการสนับสนุนการจัดการระบบทวิภาคีตลอดจนการจัดทำฐานข้อมูลการจัดระบบทวิภาคีให้เป็นปัจจุบันศูนย์อาชีวศึกษาทวิภาคีจึงได้มอบหมายให้วิทยาลัยเทคนิคชลบุรีเป็นผู้รับผิดชอบหลักในการพัฒนาระบบฐานข้อมูลการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีโดยได้รับความร่วมมือจากสถานศึกษาเครือข่ายเข้าร่วมในการพัฒนาระบบฐานข้อมูล ดี วี อี Data มีวัตถุประสงค์ในการพัฒนาดังนี้ หนึ่ง จัดทำฐานข้อมูลจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษาทุกแห่งในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สอง พัฒนาบุคลากรในสถานศึกษาให้มีความรู้ความเข้าใจการใช้ระบบการรายงานข้อมูลการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี สาม พัฒนาระบบการวิเคราะห์ข้อมูลการจัดอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีแยกเป็นหมวดหมู่ประกอบด้วยข้อมูลด้านการจัดการเรียนการสอนและข้อมูลด้านการสนับสนุนการจัดระบบทวิภาคีได้แก่ข้อมูลนักเรียนนักศึกษาระบบทวิภาคีข้อมูลสถานประกอบการข้อมูลครูฝึกในสถานประกอบการข้อมูลการลงนามความร่วมมือระหว่างสถานศึกษากับสถานประกอบการหรือ เอ็ม โอ ยู ข้อมูลการฝึกงานและฝึกอาชีพของนักเรียนนักศึกษาเป็นต้นการพัฒนาระบบฐานข้อมูล ดี วี อี Data จึงเป็นการพัฒนาระบบการบริหารงานระบบทวิภาคีโดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการบริหารจัดการระบบทวิภาคีในระดับนโยบายสามารถนำฐานข้อมูลกำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์ในการบริหารจัดการได้อย่างเที่ยงตรงเป็นปัจจุบันเชื่อมโยงทุกองค์ประกอบในระดับสถานศึกษานั้นสามารถสืบค้นข้อมูลสารสนเทศระบบทวิภาคีผ่านช่องทางระบบเครือข่ายได้อย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพศูนย์อาชีวศึกษาทวิภาคีสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษามุ่งพัฒนาผลิตกำลังคนที่มีคุณภาพผลักดันขับเคลื่อนสร้างเครือข่ายความร่วมมือขยายบทบาทของภาคเอกชนให้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาปรับภาพลักษณ์และสร้างค่านิยมอาชีวศึกษาสร้างแรงจูงใจให้นักเรียนนักศึกษาผู้ปกครองมีความเชื่อมั่นให้การสนับสนุนส่งเสริมให้บุตรหลานเข้าศึกษาต่อในระบบทวิภาคีเพื่อเป็นกำลังหลักในการก้าวเดินอย่างมั่นคงยั่งยืนของประเทศไทยต่อไป